โอ้โหโยโกไซมอสอง <laughs> ขำเสียงตัวเองว่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับนาย Panitnan CH นะฮะวันนี้ฮะ สังเกตว่าหน้า interface เรามันเปลี่ยนไปสักนิดสักหน่อยใช่แล้ว เนี่ยเราอยู่กับเกม PokemonUnite นั่นเองฮะเนี่ยเราจะเล่นแค่เกม Pokemon ที่จะเล่นแค่โปเกซาก้าอย่างเดียวนี่มันก็ อาจจะดูน่าเบื่อไปสำหรับช่องเราผมก็เลยเอาเกมนี้เนี่ยสนุกมากนะผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่เขาเปิดมานานเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วแต่ผมเพิ่งได้เล่น <laughs> เพิ่งได้เล่นนะครับแล้วคือแบบคือเล่นนานแล้วแล้วเล่นไว้นานแล้วแล้วก็แบบว่าลบไปเพราะว่ามัน ตอนนั้นมันเล่นได้แค่30 frame rate ผมก็เลยแบบเล่นไม่ไหวช่วงนั้นมันเล่นกระตุกเกินไปผมก็เลยลบแล้วทีนี้เกมเขาปรับมาใหม่ปรับให้เข้ากับเครื่องโทรศัพท์ผมได้มากขึ้นใช่ไหม ผมก็เลยเล่น60 frame rate ได้แล้วเย่ปรบมือ เย้ โอเคและนี่คือ <laughs> แล้วดูชื่อผมสมัยก่อนซาวาลูโดแล้วคือตอนนั้นนี่คือติดโจโจ้ผมก็เลยตั้งชื่อว่าซาวาลูโดนี่ทำรับบทเป็นดีโอแล้วดูดิหน้าปกเอาเกโคกะมาปิดไข่ <laughs> ทำไมผมทุเรศได้ขนาดนี้เนี่ยฮะวันนี้เราจะมารับบทเป็น เห็นชุดผมไหม ชุดผมนี่ออกแนว นักดับเพลิงชินละใครเคยดูไฟฟอร์สบ้างชุดนี้เลยชุดแบบแนวนี้เลยเสื้อดำเสื้อแบบ เสื้อดันแบบเสื้อใส่เล่นธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วก็กางเกงนักดับเพลิงอะไรเงี้ยโอ้โหมันเป็นลุคที่โคตรเท่เลยเอาล่ะวันนี้ผมจะมา ผมก็ไม่ได้เล่นอยู่ในเก่งเท่าไหร่นะผมเพิ่งมาเริ่มศึกษาอะไรตอนประมาณช่วงนี้ผมไต่มาถึง beginner ซึ่งมันเป็นแรงที่ยังไม่ค่อยแบบว่าเจอพวกเก่งๆหรือว่าแบบเจอคนเก่งๆอาจจะแบบมีตบบอทบ้างมีแบบ สู้กับคนบ้างแต่ในคนนั้นก็อาจจะมีแค่ 2-3 คนนอกนั้นก็อาจจะเป็นบอทอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นแบบว่าใครเครียดใครเครียดเราจะกดตัวอะไรดี ผมเล็งไว้น่าจะเป็นไม่ใช่ ตัวเนี้ยมันชื่ออะไรนะ ฟูจิกิดานิไอฟูจิกิมันไม้นี่ ฮิโตะคาเงะ ไม่ใช่ฮิโตะมันไฟ มันชื่ออะไรวะ มันชื่ออะไรวะ <laughs> ตัวท่าน้ำมันชื่ออะไรวะ มันชื่อไอตัวนะท่าน้ำตัวเล็กอะก่อนที่มันจะมาเป็นไอตัวท่าน้ำตัวใหญ่อะ มันชื่ออะไรวะผมลืมแล้วแต่เอาเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนวันนี้ผมจะมาเล่นตัวที่มีชื่อว่า Pikachu ตัวโคตรคลาสสิกแล้วนี่ดู skin ว้าวซ่าสุดยอดน้อง Pikachu เราน่ารักมาก skin นี่ผมมี2 skin ผมไม่ได้เติมแล้วมันแจกฟรี <laughs> มันแจกฟรีผมก็เลยสวมบทรับใส่ซะเลยเท่ดีฮะแต่อันนี้คือมันแบบแนว ร่วมงานปาร์ตี้ผมนี่มันต้องชุดนี้นี่มันคือซาสึเกะในชุด Pikachu มองยังไงมันก็ซาสึเกะชัดๆนะซาสึเกะในนารูโตะอ่ะใครเคยดูนารูโตะนะฮะ นี่มันซาสึเกะชัดๆส่วน Pikachu เนี่ยในตั้งค่าเลนเนี่ยมันไปเลนบนกันเนาะผมก็จะไปเลนบนแล้วกันโอเค ผมบอกเพื่อนก่อนไม่รู้ว่าเพื่อนเป็นบอทหรือเป็นคนนะ โอเคมาผมเอาอีโตช็อตไฟฟ้ามาเอาแล้วทำไมมันได้35 frame rate สงสัยตอนอัดคลิปไปด้วยมันจะลด frame rate ลงมั้งเนี่ย แล้วเราแย่งกับเพื่อนซะละเพื่อนอย่าเพิ่งแย่งผมจำชื่อมันไม่ได้นะผมจะไปอ่านชื่อมันที่หลังอย่าเพิ่งแย่งโอ้ยอย่าเพิ่งแย่ง เราอยากมีโปเกบอลเยอะๆเราจะเอาไปชูด นายฟังเราบ้างไหมเนี่ยเฮ้ย เนี่ย Pikachu อะมัน skill เป็นตัวตีระยะไกลฮะอย่าเข้าไปใกล้ทิ้งระยะห่างแล้วยิงเรื่อยๆอย่างนี้ จะรีด damage ได้ดี โอเคเดี๋ยวผมดู frame rate ก่อนมันก็ผมก็ตับปรับไว้สูงนะทำไมมัน โอ้นี่จับตะข่ายแล้วยิงโบ๊ะโบ๊ะทิ้งระยะฮะโอ้โหไอตัวนี้มัน warp ได้เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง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  no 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 โอ้โหโอ้โหมาสิมาสิมาเลยมาเลยปรับจับตะข่ายโบ๊ะเข้าเอ้ยมึงเวล3มาอย่าห้าวโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จะตายแล้วเพื่อนlast shot กูอีกแม่งเอ้ยเฮ้ยถ้าไปยืนหลับอะไรตรงนั้นอะเฮ้ยนี่ Pikachu เหรอนี่ผมแนะนำให้ใช้ Electric Ball นะมัน แรงดีนะผมชอบนะ ไม่ใช่หรอกผมเบียว มันจะมีตอนหนึ่งที่ Pikachu มันใช้ Electric Ball ในการ์ตูนนะตอนที่มันไปสู้ยิมลีกไปสู้ลีกอ่ะนั่นแหละเท่ดี เอ้ยถอยมาได้แล้วเพื่อน เพื่อนเฮ้ยเราไปบุกเขานายเกินไปแล้ว โอเคพอหลังเราจากบุกเราบุกเสร็จเราก็แยกย้ายฟาร์มฮะแล้วหนีแล้วมันลึกเกินไปแล้วมันก็เพื่อน help me please เฮ้ยเฮ้ยมันจะตายแล้วนั่นแหละเป็นไงเล่าโดน KO ไปดิ อย่าซ่าอย่าซ่าแถวนี้ใครเถื่อนรู้ไว้บ้างแถวนี้พี่คุมไหมน้อง พี่เดินมาเยอะ หมายถึงเดินออกกำลังกายเหรอพี่เดินเก็บขยะน้อง <laughs> มุกเหี้ยเลยเลย <laughs> มีเจ้าถิ่นมาเพื่อนวิ่งกันไหมเพื่อน นี่มันไม่ใช่บ้านเรานะเพื่อนแล้วโดนจับแล้วผมต้องช่วยเพื่อน เพื่อนแทงไว้โอ้ตีไม่เข้าเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยตีไม่เข้าเลยเฮ้ยเฮ้ยมึงเอาสิ่งยิงไหมเนี่ยอุ้ยผมต้องวิ่งผมต้องวิ่ง อย่าไม่รอ อุ้ยเข้านี้ก่อน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เข้านี้ก่อนจะตายจะตาย เข้าหาแล้วห้าวนี่ห้าวห้าวเหรอเอาโปเกมอนไปกินบูมโปเกบอลอะไรวะ Electric Ball สิอุ้ยชิบหายแล้ว Pikachu อย่า
Surprise, motherfucker.
100,000ผมไม่ใช้นี่ผมใช้ White Tackle ผมบอกเลยท่านี้นี่โคตรจะ Dimension Slam อะตาแบบเสียงหาย อะตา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 เลย อะตา นี่เป็นไงเรา พาปลาบอลสายฟ้านี่ช็อตช็อตอะโถมาเดมาเดอีกนิดเดียวนิดเดียวเพื่อนตันสักทีสัก skill มีไหมมีโอ้โหมันเข้าไปนู่นแล้วเอาเฮ้ยนี่ย่นระยะเวลากลับมาทำไมให้อายบ้านนานวลน้อง กูก็ไปก็ได้ใช่ไหมอุ้ยมัน มาจังใสมันมาจังสี่อะ เฮ้ยทำไมเอฟเฟกต์ฮาจังวะเฮ้ย มันจะตายแล้วเป็นไงแล้วโอ้โหเป็นไงผมบอกแล้ว skill หนึ่งแม่งดีเฮ้ยอยากโดนเหรออยากโดนเหรอเรา นี่เคลต่อเนื่องเอ้ยเพื่อนมันมาเยอะเพื่อนมาเยอะเฮ้ยไหวเหรอเฮ้ยเพื่อนเราเอาเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้โหแล้วมันขึ้นอันนั้นชิบหายแล้วเพื่อนเพื่อนอู้เจ็บเจ็บเพื่อนซอยกูก่อนอ้า อู้หูจะตายเดี๋ยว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  ยังไม่รู้โอ้โหเกือบตาย เจอกูแน่เจอกูแน่นิดเดียวนิดเดียวเอ้ยไม่ถึงไม่เงยไม่ทัน จะไปกาดจะไปหิวเอามันอีกรอบแล้วหน่อย Pikachu ห้าวตีนเหรอ เฮ้ยไม่ชอบเอฟเฟกต์ Pikachu เฮ้ย เฮ้ยมาอีกแล้วเหรออุ้ยทำไมไอตัวนี้มันมีโปเกบอล22เลยวะเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วโดนแช่เฮ้ยเอาชิบหายโดนสองรอบ มาดิเฮ้ยโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแข็งโอ้โหแข็งแรงแข็งแรงเหรอแข็งแรงเหรอมาดิ นี่พัฒนาร่างแล้วลงไปนอนนิ่ง วิ่งไปชู
次はジョータロウ。貴様だ。
やろう。ディオ。
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。せっかく祖父のジョセフが私のザワールドの正体を試験終了チャイム直前まで問題を解いている受験生のような必死こいた気分で教えてくれたというのに。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほほう、では十分近づくがよい。
เจอ Pikachu โอ้โหคิดว่ามีช็อตคนเดียวหรือไงวะเฮ้ย นี่ระเบิดแรงกว่านี่เป็น
ว่าชัดๆดิโอผู้นี้ ผู้นี้เนี่ยนะ ほほう。
แป้นเป็นอะไร อ้าว Pikachu พวกเดียวกันตีกันทำไมอ่ะพวกเดียวกันตีกันทำไม Pikachu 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 เอ้ยจะตายแล้วนิดเดียวเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่วิ่งไม่ทันแล้วเพื่อนลาดโอ้โห เฮ้ยทำไมนายทำกับเราได้ลงคอ มานี่ไปชูดอะไรอย่าพึ่ง ไม่ใช่โอ้โหมันไปชูดแล้วเฮ้ย นี่อะไรอะไรโอ้มันเปิดอันติมันคิดว่ามันติมีอันติคนเดียวเหรอนี่อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยไปไหน เอ้ยมันวิ่งไม่ทันเว้ยเฮ้ยมันวิ่งไปนู่นแล้วอุ้ยไอตัวนี้มัน โอ้มันดูดมันแช่แข็งเพื่อน help me help me please โอ้โหโอ้จะตายแล้วเฮ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนวิ่งหนีก่อนกูอีก นี่อะไรอะไรเฮ้ยอะไรอะไรอะไรมาดิมาดิมาดิ อย่าหนีนะเว้ยพอได้เปรียบแล้วมึงหนีกูอ่ะ โอ้แม่งไม่รู้ผู้ชายเลยเว้ยแม่งเอ้ย <laughs> อะไรเหรอ พอเสียเปรียบแล้วหนี หนีเป็นไงเราอะไร Pikachu Pikachu อยู่ในป้อมแล้วมันเก่งไม่เอา ถ้าเขาอยู่ในป้อมเราอย่าไปบวกเยอะนะสู้ไม่ได้ฮะ นั่นแหละเฮ้ย Thunder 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 let's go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  Thunder ปรากฏตัว yeah เราต้องช่วยตีฮะตัวนี้ถ้าเราได้มาแล้วเราจะ shoot ball แบบว่า ไม่มี cooldown นะเรามีเท่าไหร่เราจะ shoot ไปเลยสมมติถ้าเรามี40ลูกถ้ายิ่งโปเกบอลในตัวเราเยอะมันจะยิ่งแบบว่า shoot ไวไอ้ shoot ช้าใช่ไหม ถ้าเราสมมติเราได้ตัวนี้เราก็จะแบบ40ลูกเราจะ shoot ภายในคลิกเดียวเท่านั้นคลิกเดียว คลิกเดียวคือ shoot เลยประมาณนี้ ใครได้ไม่รู้แต่ตอนเนี้ยวิ่งละวิ่ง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  Pikachu วิ่ง วิ่งไป shoot เลยเห็นไหมมันจะมีเวลาบอกประมาณกี่วินาทีถึงเราจะแบบนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ30อันผมแค่คลิกโบ๊ะนี่เห็นไหม shoot เลยเป็นไงแตกเลยฮะ โอ้โหแล้วดูมันจะเจอ อะไรเฮ้ยอู้มันลากเข้าบ้านอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยมาดิมาดิจะบวกนี่ นี่เราเก็บไปได้โอ้โหเป็นไงล่ะ step ผมมันดีนี่ผม shoot 1วิสุดท้ายก่อนที่มันจะหมดด้วย เดี๋ยวดูเหมือนว่าด้านบนเพื่อนจะมีประเด็นโอ้โหแทงชนแทงเราต้องไปช่วยแทงฮะ เราไม่ได้ไปช่วยแทงเราไปช่วยใส่ damage นี่ตีตีถึงแม้มันจะไม่เข้าเท่าไหร่ก็เหอะก็ตีไปเดี๋ยวมันก็ตายเอง นี่เป็นไงเราโอ้โห skill เข้าไปโบะโบะKO ไปดิ แล้วเราเบ่งฮะเบ่ง เป็นไงแตก เฮ้ยทำไมคลิปนี้มันเอฟเฟกต์เยอะจังเว้ยเฮ้ยทำไมพลังมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยพลังมันมาเยอะแยะมากมาย8วิแล้วอุ้ย7วิ6วิเอ้ยอีกนิดนึง5 4ขอชุดนิดหน่อย3 2 1โอ้ เรียบร้อยฮะเกมนี้น่าจะเป็นฝ่ายที่เป็นผมฝ่ายผมนะที่เก็บชัยชนะไปได้ ผมว่าเกมนี้สู้กับบอทแน่หรือเปล่าหรือแล้วทำไมมันดูมันอยู่คนเดียวเลย <laughs> นะแต่จริงๆมาดูคะแนนดีกว่าโอ้นี่ไงผมชูดไปเยอะพอสมควรนั่นเนี่ย500 ต่อ500 ต่อ 300โอ้โหผมชูดไป245แต้ม <laughs> นี่คุณปั๊มแต้มปะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหแหมเป็นไงชู2นิ้วแอคไปที โอ้โห Pikachu ผมที่มันสุดจริงๆเอาขึ้นมาแล้วนี่ ขึ้นมาขั้น super class 4นี่กูควรดีใจไหมเนี่ยให้ผมบอดขึ้นมาได้เนี่ยเฮ้ย ผมว่าตอนนี้ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นแบบว่าเล่นแบบมีชั้นเชิงหรือว่ามีความรู้ในการเล่นไต่ rank มากฮะถ้าแบบว่าถ้าผมมีความรู้ในการไต่ rank อะไรมากขึ้นผมก็จะ แบบว่าอาจจะเล่นมีชั้นเชิงผมต้องขอเวลาไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเล่นPokemonUniteก่อนโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เฮ้ยพี่จัดฟอร์เกมถอยไปก่อน <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับและกด Subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมต่อไปด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณที่รับชมนะครับผมครับสวัสดีวิดีโอ สวัสดีครับกูจะพูดเร็วไปไหนได้พูดไม่รู้เรื่องแล้วชิบหาย